ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ คลิปเสียงของห้อง VAR ความอัปยศของผู้ตัดสิน จากคลิปทางการที่ได้มีการเผยแพร่ออกมา มันตรงกับที่มีรายงานก่อนหน้าครับ ที่ว่าเกิดจากข้อผิดพลาดจากการสื่อสารกัน สรุปคือดาร์เรน อิงแลนด์ผู้ตัดสินในห้อง VAR เข้าใจผิดคิดว่าในสนามให้ลูกยิงของหลุยส์ ดิอาซเป็นประตู จึงได้ทำการเช็คอย่างรวดเร็ว พร้อมเคลียร์จบว่าเช็คเรียบร้อยเช็ค complete การตัดสินถูกต้อง และทางไซมอนฮูเปอร์ที่เป็นผู้ตัดสินในสนาม คิดว่ามันเป็นการตัดสินที่ว่าล้ำหน้า และทางห้อง VAR ก็เห็นด้วย นั่นจึงทำให้เขาตัดสินว่าจังหวะนั้นไม่เป็นประตู และให้ทางสเปอร์ได้ลูกฟรีคิก หลังจากนั้นทาง Replay Operation ได้พูดสวนขึ้นมาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวในสนามให้เป็นลูกล้ำหน้านะ จากนั้นเกมก็ดำเนินต่อไป พวกเขาก็ให้หยุดแล้วหยุดอีก ถามย้ำแล้วย้ำอีก ซึ่งปกติแล้วทางทีมงาน Replay Operation จะไม่พูดแทรกขึ้นมาระหว่างการสนทนาของเจ้าหน้าที่ในสนาม และทีมงานห้อง VAR แต่ทางทีมงาน VAR ที่เพิ่งรู้ตัวว่าผิดกลับพูดออกมาว่าผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว มันดูลวกๆ เหมือนทางห้อง VAR ไม่ได้ดูเกมเลยด้วยซ้ำ ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ระดับมืออาชีพไม่ควรมีคำพูดแบบนี้ครับ มันดูเป็นคนขาดความรับผิดชอบ โดยเฉพาะองค์กรที่ยกให้ตัวเองเป็นผู้ควบคุมกฎกติกาและความถูกต้อง มีหลายๆ สื่อออกมาวิจารณ์ว่าถ้าความถูกต้องจริงๆ มันหยุดเกมได้แค่ไม่กี่วิไม่กี่นาที ถ้ามันเสียเวลาหลังจากนั้นก็สามารถเอาไปทดเวลาได้ ฟานไดพูดถึง VAR เอาไว้แบบนี้ การเสียความศรัทธาใน VAR เป็นเรื่องยากที่จะพูด แต่ VAR ควรจะชัดเจน และแน่ชัดในสิ่งที่พวกเขาตัดสินใจ ผมคิดว่าคนดูในทีวีคงมองว่ามันไม่มีการตีเส้นเลย มันค่อนข้างแปลกเล็กน้อย ไม่รู้ว่าใครอยู่ในห้องนั้น และตัดสินใจแบบนั้นออกมา มันไม่ใช่เรื่องดี มันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเลย และเราเสียหาย ขณะที่เป๊ปออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เอาไว้แบบนี้ ผมเข้าใจลิเวอร์พูลนะ แต่หัวหน้าผู้ตัดสินจะเป็นคนตัดสินใจเรื่องนี้ ทุกคนที่นั่นรู้ดีว่าทำผิดพลาด และลิเวอร์พูลได้รับผลกระทบที่สำคัญมากจากการตัดสินนั้น เกมแบบนี้มันสำคัญมากๆ ผู้ตัดสินและ VAR ต้องทำอะไรสักอย่าง ทุกวันนี้ผู้ตัดสินกับ VAR มีบทบาทสำคัญเกินไป บางเกมพวกเขาควรจะถ่อมตัวกว่านี้ แล้วปล่อยให้ผู้เล่นทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ซึ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง เรื่องนี้ไม่ใช่ผลประโยชน์แค่ทีมใดทีมหนึ่งครับ แต่ลิเวอร์พูลออกมาสู้ทำให้ทุกทีมได้เห็น เพราะไม่แน่วันใดวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับทีมพวกเขา และสุดท้ายได้กลับมาแค่คำขอโทษ สุดท้ายแล้วนี่คือความอัปยศ ความสะเพร่าไม่มีความรับผิดชอบของผู้ตัดสิน ทั้งที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะในห้อง VAR มีทั้งผู้ตัดสินผู้ช่วยไม่รู้กี่คน และยังมีกล้องมีจอให้ดูอีกเป็นสิบๆตัว แต่ทำไมถึงสะเพร่าขนาดนี้